สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำกล้วยบวชชีสาคูกินเองง่ายๆ หรือจะทำขายก็ดีค่ะ สูตรที่ให้ในวันนี้ทำแล้วกล้วยไม่ดำ แถมกล้วยยังนุ่มหนึบข้ามวัน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำกล้วยน้ำว้ามาตัดหัวตัดท้าย จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งน้ำต้มกล้วยกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำก็ให้เราใส่ลงไปประมาณท่วมกล้วยก็พอค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ การที่ใส่เกลือลงไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้กล้วยของเราไม่ดำ จากนั้นก็เปิดไฟค่ะ ส่วนไฟที่ใช้เราก็ใช้เป็นไฟแรงนะคะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กล้วยลงไปต้มค่ะ ก็ให้ทยอยใส่ลงไปนะ และในขั้นตอนนี้ก็ระวังน้ำร้อนกระเด็นใส่ตัวเองด้วยค่ะ พอใส่กล้วยลงไปเสร็จเราก็จะปรับมาใช้ไฟกลางค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะต้มกล้วยอยู่ที่ สามสิบ นาที เพื่อให้กล้วยของเราสุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ ในขั้นตอนการต้มกล้วยขอแนะนำเล็กน้อยนะคะ ถ้าน้ำไม่ร้อนเดือดแบบนี้อย่าใส่กล้วยลงไปต้มเด็ดขาด เพราะจะทำให้กล้วยดำค่ะ ข้อดีของการนำกล้วยมาต้มก่อนนะคะ จะช่วยทำให้กล้วยของเราไม่เละแล้วก็ไม่ดำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็นำกล้วยออกไปพักไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ ในส่วนของน้ำเปล่าเราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา หรือใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่ตัวเองมีเลยนะคะ พอใส่กล้วยลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้เพื่อให้กล้วยได้คลายร้อนค่ะ ในช่วงที่พักกล้วยให้คลายร้อนเราก็จะมาต้มสาคูกันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กสีเขียว ส่วนของเม็ดสาคูนะคะ ใครจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ เอาตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใบเตยมัดใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดไฟ ก็ใช้เป็นไฟแรงค่ะ พอเปิดไฟเสร็จจากนั้นเราก็จะรอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำใบเตยออก แล้วก็ใส่เม็ดสาคูลงไปต้มค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะทยอยใส่ลงไปนะ เพราะเราไม่ต้องการให้ตัวเม็ดสาคูจับตัวกันค่ะ พอใส่สาคูลงไปเสร็จก็อย่าเพิ่งคนนะคะ รอให้เม็ดสาคูเซ็ตตัวก่อน พอเม็ดสาคูเริ่มเซ็ตตัวดีค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนเล็กน้อย การที่เราคนแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เม็ดสาคูของเราไม่จับตัวกัน แล้วก็ไม่ติดก้นหม้อค่ะ พอคนเสร็จจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อ แล้วก็ต้ม แปด นาทีด้วยไฟกลางค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มสาคูมาครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ก็จะมีความใสเป็นตากบแบบนี้นะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จก็ให้เราคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้สาคูติดก้นหม้อค่ะ พอคนเสร็จเราก็จะปิดฝาหม้อค่ะ จากนั้นก็แช่เม็ดสาคูในน้ำแบบนี้ สิบห้า นาที เพื่อให้เม็ดสาคูได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนที่เรานำมาทำขนมหวาน สาคูของเราจะได้ไม่อืดนะ ตอนนี้เราก็ได้แช่สาคูในน้ำครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนก่อนค่ะ พอคนเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปล้างผ่านน้ำให้สะอาด ส่วนในขั้นตอนการล้างสาคู เราจะใช้วิธีการล้างผ่านน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเม็ดสาคูไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างสาคูสะอาดดีแล้วนะคะ ก็จะไม่มีเมือกแป้งเลยนะ ก็จะได้ลักษณะเม็ดสาคูแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะพักสาคูไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันเลย เสร็จแล้วตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จ ก็จะมีความเข้มข้นหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไปเพื่อตัดความเข้มข้นของหัวกะทิค่ะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ ถ้าใครมีกะทิคั้นสดก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมที่ชัดเจนกว่าการใช้กะทิกล่องค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดแก๊ส ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ และในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลา อย่าให้น้ำกะทินิ่งนะคะ ถ้าน้ำกะทินิ่งจะทำให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ ส่วนในขั้นตอนการต้มน้ำกะทิเราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ เราจะต้มพอให้น้ำกะทิเดือดขอบหม้อก็พอค่ะ พอเราต้มน้ำกะทิมาจนเดือดขอบหม้อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สาคูลงไปค่ะ ตามด้วยกล้วยที่เราหั่นชิ้นเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนขนาดของชิ้นกล้วยนะคะ ก็หั่นได้ตามความชอบ กล้วยต้มเราก็ได้นำไปหั่นตอนที่เราพักสาคูค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนอีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้น้ำกะทิได้เดือดขึ้นมา และในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะสังเกตว่าน้ำกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะ เราจะต้มพอให้น้ำกะทิเดือดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบก็พอค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน จากนั้นเราค่อยจะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำกล้วยบวชชีสาคู สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย อร่อยลงตัวมากค่ะ น้ำกะทิเข้มข้นหอมมันหวานกำลังดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ ส่วนเนื้อกล้วยน้ำว้านะคะ ก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบค่ะ ไม่เละไม่ดำเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ